กองบังคับการควบคุมที่หนึ่งขออนุญาตบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบดังนี้การเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนดำรงความต่อเนื่องของการปฏิบัติในห้วงที่ผ่านมาทั้งการเฝ้าระวังต่อปัญหาเงื่อนไขที่กระทบต่ออธิปไตยของชาติและการสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายและการกระทำผิดเงื่อนไขชายแดนด้วยการลาดตระเวนเฝ้าตรวจและประสานบูรณาการกำลังป้องกันชายแดนที่ได้รับมอบให้เกิดความประสานสอดคล้องและมีประสิทธิภาพสูงสุดมีผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้สถิติการปฏิบัติการตั้งด่านตรวจจุดตรวจจุดสกัดจำนวน สามร้อยเจ็ดสิบหก ครั้ง การซุ่มเฝ้าตรวจจำนวน แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง การลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางบกจำนวน แปดร้อยห้าสิบเจ็ด ครั้ง การลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางน้ำจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง และได้เข้าตรวจเยี่ยมการปฏิบัติภารกิจของหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการและตรวจพื้นที่จุดเสี่ยงจุดเพ่งเล็งสำคัญ รวมทั้งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการและเน้นย้ำการปฏิบัติภารกิจในการเฝ้าตรวจและป้องกันชายแดนในพื้นที่รับผิดชอบ การจัดระเบียบพื้นที่และการแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนร่วมตรวจพื้นที่หาดบ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมร่วมกับรองเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารและคณะเพื่อรับทราบปัญหาพื้นที่หาดบ้านหนาดเข้าเยี่ยมคำนับและหารือข้าราชการในการแก้ไขปัญหาพื้นที่ชายแดนกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมและผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงร่วมกับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเข้าร่วมการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพผู้นำหมู่บ้านชุมชนณวัดมโนศิลาบ้านหนองผือตำบลว่านใหญ่อำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารโดยมีผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีเป็นประธานเข้าร่วมประชุมหารือเพื่อเตรียมความพร้อมเจ้าหน้าที่ด้านการตรวจสอบปราบปรามจับกุมและดำเนินคดีแรงงานต่างด้าวลักลอบทำงานผิดกฎหมายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมจัดหางานจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมประชุมหารือแนวทางป้องกันและปราบปรามยาเสพติดในระดับอำเภอตามแนวชายแดนร่วมกับสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่และนายอำเภอว่านใหญ่ณที่ว่าการอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารพร้อมทั้งเข้าหารือในระดับจังหวัดร่วมกับปลัดจังหวัดมุกดาหารณศาลากลางจังหวัดมุกดาหารเข้าร่วมประชุมโต๊ะข่าวเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดร่วมกับจังหวัดมุกดาหารณห้องประชุมศาลากลางจังหวัดมุกดาหารรวมทั้งจัดการประชุมบูรณาการด้านการข่าวประจำเดือนร่วมกับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการและได้เชิญสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสี่ปคสตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมและมุกดาหารเข้าร่วมเพื่อตรวจสอบและจัดทำผังเครือข่ายพร้อมแลกเปลี่ยนข้อมูลกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่รับผิดชอบร่วมกับหน่วยงานด้านการข่าวในพื้นที่เพื่อกำหนดเป้าหมายนำไปสู่การบูรณาการใช้กำลังได้อย่างมีประสิทธิภาพจนมีผลการตรวจยึดในพื้นที่รับผิดชอบพระราชบัญญัติยาเสพติดจับกุมแปดครั้งผู้กระทำความผิดแปดรายของกลางยาบ้า เก้าแสนห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบเอ็ด เม็ดโดยเปรียบเทียบถือว่ามีสถิติการจับกุมยาเสพติดจากรอบเดือนที่ผ่านมามียอดเพิ่มมากขึ้นของกลางลดลงทั้งนี้มีผลมาจากงานด้านการข่าวในพื้นที่มีประสิทธิภาพจนสามารถสกัดกั้นการลักลอบนำเข้ายาเสพติดโดยมีการจับกุมที่สำคัญดังนี้กองบังคับการควบคุมที่หนึ่งโดยกองร้อยทหารราบกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวจัดกำลังร่วมสามฝ่ายลาดตระเวนเฝ้าตรวจบริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงพื้นที่บ้านน้ำก่ำตำบลน้ำก่ำอำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดสองรายพร้อมของกลางยาบ้า ห้ ห้าแสนห้าพัน เม็ด พระราชบัญญัติศุลกากร ผลการจับกุม สาม ครั้งของกลางพืชกัญชา หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม รถยนต์ สี่ คัน และรถจักรยานยนต์ หนึ่ง คัน พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง มีการจับกุมจำนวนหนึ่งครั้ง ผู้กระทำความผิดชาวลาวหนึ่งราย การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ปฏิบัติภารกิจร่วมกับรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เข้าพบพัฒนาสัมพันธ์กับพันโทสาลีบัวลิพันธ์หัวหน้าแผนกพัวพันต่างประเทศ กองบัญชาการทหารแขวงคำม่วน ณ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อจัดการประชุมคณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามชายแดนไทยลาว จังหวัดนครพนมกับแขวงคำม่วนครั้งที่ สิบสาม และจังหวัดนครพนมกับแขวงบริคำไซครั้งที่ แปด ณ ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดนครพนม โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานร่วมรับตัวผู้ต้องหาสัญชาติไทยในข้อหาลักลอบเข้าเมืองมียาเสพติดไว้ในครอบครองและลักลอบทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตกลับประเทศไทยเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารณห้องประชุมด่านสากลสะพานมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สองนครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสวรรณเขตแผนการปฏิบัติงานในห้วงต่อไปจากการประชุมโต๊ะข่าวประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมกับหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องจัดการประชุมชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวจังหวัดนครพนมกับแขวงคำม่วนณอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมวางแผนจัดการลาดตระเวนร่วมทางน้ำตามลำแม่น้ำโขงในพื้นที่รับผิดชอบเดือนละหนึ่งครั้งเป็นอย่างน้อยร่วมกับอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารจัดกิจกรรมหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดนในพื้นที่บ้านท่าไคร้ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองบังคับการควบคุมที่หนึ่งขอจบรายงานสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกรุณาทราบแต่เพียงเท่านี้ครับ